ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านเขาตะแบก ข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะแบก นายมาโนช วงศ์ชอุ่ม ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะแบก วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะแบก นายนิรันดร์ มาบเมือง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะแบก วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเขาตะแบก จำนวนบุคลากรมีทั้งหมด สิบสี่ คน ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู แปด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน ข้อมูลนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบก จำนวนนักเรียนมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบสี่ คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน ยี่สิบแปด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ยี่สิบสอง คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน สามสิบสอง คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สามสิบเจ็ด คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามสิบสอง คน ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาตะแบก ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี รหัสไปรษณีย์ สองศูนย์สองสามศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรี เขต สาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเขตบริการ หนึ่ง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านเขาตะแบก หมู่ที่ สี่ ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอศรีราชาระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรี เขต สาม ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดชลบุรี ระยะทาง แปดสิบหก กิโลเมตร จุดเน้นโรงเรียนบ้านเขาตะแบกนวัตกรรม บันได หก ขั้น และเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช การประชุมครูวางแผน เตรียมความพร้อม มีการประชุมคณะครู เพื่อวางแผนและเตรียมการศึกษาวิเคราะห์นักเรียนแต่ละคน แบ่งคุณครูให้ดูแลนักเรียนแต่ละระดับชั้น มีหนังสือคู่มือบันได หก ขั้น จัดเตรียมเอกสาร วัสดุใบงาน และสื่อความรู้ อุปกรณ์ที่สอดคล้องกับบันได หก ขั้น แก้ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การดำเนินการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบก เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นที่ หนึ่ง ถึงขั้นที่ หก การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา ของโรงเรียนบ้านเขาตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม
การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียนหกเสาของโรงเรียนบ้านเขาตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม เป็นการบริหารจัดการโครงการที่ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ และเป็นการแก้ปัญหา ของนักเรียนในโรงเรียนที่มีปัญหาเรื่องการอ่านออกและการเขียนโดยมีรายละเอียดโครงการ ต่อไปนี้ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียนหกเสา สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารการจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียนหกเสา และเป็นการสนองนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม จึงได้ดำเนินงานจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนตามนโยบาย
โดยมีเป้าหมายเชิงปริมาณ คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบกอ่านออกเขียนได้ร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา เป้าหมายในเชิงคุณภาพ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา สาม นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับดีมาก เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และเป็นการสนองนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม จึงได้ดำเนินงานจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนตามนโยบาย ที่มาและความสำคัญของโครงการนี้คือ นโยบายของรัฐบาลปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม มีการดำเนินงานจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนตามนโยบาย ในการส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนในสังกัดดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และเกิดความร่วมมือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทุกคน อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนบ้านเขาตะแบกได้ดำเนินการตามนโยบาย การอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย อย่างเป็นระบบ โดยนำวิธี หก เสาหลักแห่งการอ่านออกเขียนได้ เข้ามาปรับใช้กับโรงเรียน ซึ่งมี หก ขั้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ฝึกอ่านทุกวัน จากง่ายไปยาก การฝึกอ่านซ้ำๆ และมีขั้นตอนชัดเจน ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการอ่านอย่างมีเป้าหมาย และเห็นพัฒนาการของตนเองแต่ละขั้นตอนอย่างชัดเจน จึงทำให้นักเรียนเกิดกำลังใจ มีความมั่นใจ และกล้าแสดงออกมากขึ้น ขั้นที่ สอง การฝึกเขียนตามคำบอกจากสิ่งที่อ่าน การฝึกด้วยการอ่านควบคู่กับการเขียน ทำให้นักเรียนสามารถจดจำรูปคำและคุ้นเคยกับคำต่างๆ ขั้นที่ สาม คัดลายมือ การคัดลายมือทำให้นักเรียนได้ฝึกสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นานขึ้น และนอกจากจะทำให้นักเรียนมีลายมือที่สวยงาม สะอาดแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยในการเขียน ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเรียนและการทำงานในทุกวิชา ขั้นที่ สี่ วาดรูปประกอบคำ การให้นักเรียนวาดรูปสิ่งที่ตนเองรู้จัก เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ถ่ายทอดความรู้ความคิด output ได้ฝึกสมองด้านขวาผ่านงานศิลปะ ส่วนการเขียนจากรูปคำ หรือเขียนคำที่มีความหมายสัมพันธ์กับรูป เป็นการฝึกเชื่อมโยงและสื่อสาร ได้ฝึกใช้สมองด้านซ้ายและขวาให้ทำงานสัมพันธ์กัน ทำให้นักเรียนเข้าใจและจดจำได้ง่ายขึ้น ขั้นที่ ห้า แต่งประโยค ตามรูปภาพที่วาดหรือเหตุการณ์ การนำคำมาแต่งเป็นประโยคสีอาสารรูปหรือเหตุการณ์จริง เป็นการฝึกคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ความหมายและหน้าที่ รวมถึงฝึกการเขียนอย่างถูกต้อง ที่ หก เขียนคำตามภาพ การเขียนอิสระตามความคิดของนักเรียน เป็นการรวบยอดบูรณาการใช้ทักษะต่างๆ ที่ได้ฝึกมาตั้งแต่ขั้นแรกเข้าด้วยกัน ทั้งความรู้ความหมายของคำ การคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ และการเขียน เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารด้วยการเขียนได้อย่างถูกต้อง ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เมื่อทำครบ หก ขั้นแล้ว ก็เริ่มสอนขั้น หนึ่งถึงหก ใหม่ในระดับที่ยากขึ้นทีละน้อย จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และเกิดความมั่นใจในตัวเอง โดยมีขั้นตอนกระบวนการดำเนินกิจกรรมดังนี้ เอส ทู เอส คือกระบวนการเพื่อพัฒนานวัตกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอ่านการเขียนได้โดยมีขั้นตอน ที่โรงเรียนบ้านเขาตะแบกได้คิดค้นขึ้น S แรกคือ การวิเคราะห์ข้อมูล SWOT Analysis จนไปถึงคุณภาพของผู้เรียน Student Outcomes ขั้นที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูล SWOT Analysis ขั้นที่ สอง การวางแผน Plan ขั้นที่ สาม การดำเนินงานตามแผน implement ขั้นที่ สี่ การนิเทศกำกับติดตาม coaching and mentoring ขั้นที่ ห้า การประเมินผลด้านการอ่านการเขียน evaluation คุณภาพผู้เรียน student outcomes S หนึ่ง นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านและเขียนดีขึ้น และการอ่านจับใจความสูงขึ้น สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สาม ผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น สี่ นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้และรักการอ่าน สรุปผลและประเมินผลการจัดกิจกรรม การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียน หก เสา หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านและการอ่านจับใจความสำคัญสูงขึ้น สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สาม ผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น สี่ นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้และรักการอ่าน ที่จะส่งผลต่ออัตราการอ่านหนังสือของคนไทยสูงขึ้น ปัญหาและอุปสรรคที่พบ โรงเรียนไม่มีงบประมาณที่เพียงพอในการจัดทำแบบฝึกทักษะ หก เสา จึงต้องขอความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองในการสนับสนุนที่ไม่เกินกำลังของผู้ปกครอง แนวทางพัฒนาหรือต่อยอด โรงเรียนพัฒนากิจกรรมหรือเพิ่มกิจกรรมทางทักษะภาษาให้มากยิ่งขึ้น และเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการจัดกิจกรรมทักษะการอ่าน มาให้ความรู้แก่บุคลากร และร่วมจัดกิจกรรมแก่นักเรียน จากการดำเนินการจัดกิจกรรมการใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียน หก เสา ของโรงเรียนบ้านเขาตะแบกนั้น ประสบความสำเร็จจากการจัดกิจกรรม สังเกตได้จากนักเรียนมีพัฒนาการทางภาษาดีขึ้น และมีความสุขจากการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี และควรได้รับการสนับสนุนต่อไป
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน โครงการวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานประเภทสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่านค่ะ ตามประกาศของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรีจำกัด ตระหนักและส่งเสริมให้สมาชิกในสถานศึกษาดำเนินชีวิตแบบพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้สมาชิกทุกคนได้เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรับชมได้เลยค่ะ โรงเรียนบ้านเขาตะแบกตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งสอง หมู่ที่สี่ ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ภายใต้การบริหารงานโดยนายมาโนช วงศ์ชอุ่มผู้อำนวยการสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสาม คน และจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน โรงเรียนบ้านเขาตะแบกมีการดำเนินงานโครงการวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานประเภทสถานศึกษาทั้งหมด ห้า ตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดประชุมแผนปฏิบัติการกำหนดแผนงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป ตรงตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีวิสัยทัศน์ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ ซึ่งมีครูแกนนำในการขับเคลื่อนโครงการได้แก่นางสาวสุธิดาสมยิ่ง พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนบ้านเขาตะแบก ดำเนินงานตามโครงการได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้สำเร็จลุล่วงด้วยดี จัดทำรายงานสรุปผลการจัดกิจกรรมและสรุปโครงการทุกปีการศึกษา ระยะเวลาการดำเนินงาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี หก กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมผักสวนครัวรั้วกินได้ กิจกรรมการปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมส่งเสริมการออม กิจกรรมเพาะเห็ด กิจกรรมยุวเกษตรกร และกิจกรรมพลิกดินสู่ดาว มีการประเมินผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดความสำเร็จผู้รับผิดชอบจัดทำรายงานสรุปกิจกรรมและโครงการตามเป้าหมายด้านปริมาณ แปลผลออกมาเป็นร้อยละ และด้านคุณภาพมีแบบประเมินความพึงพอใจ ตรงตามตัวชี้วัดของแผนงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง มีการปรับปรุงและพัฒนาโครงการทุกปีผู้บริหารคณะครู นักเรียนเข้ารับการอบรมกับนักวิชาการเกษตรอำเภอศรีราชา ตัวชี้วัดที่สอง ประโยชน์และการยอมรับเป็นแบบอย่างของโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านสมาชิกครูมีความรู้เป็นแบบอย่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ใช้สื่อออนไลน์ คลังสื่อ โอเบก Content Center มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Maker Space จากแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้มีอิสระในการคิด ผ่านกระบวนการ STEM Design Process ด้านชุมชนโรงเรียนมีการประสานงานระหว่างชาวบ้านรวมกลุ่มทำสับปะรดกวน และจำหน่ายผักที่สดและสะอาดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ด้านอาหารสร้างรายได้และอาชีพ
สวัสดีครับกับผมนายมาโนช วงศ์ชื่ออุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสามโรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงโดยยึดหลักบวรบ้านวัดโรงเรียนสังคมแข่งกันเกื้อกูลส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ้านส่งเสริมให้ผู้ปกครองปลูกฝังร่วมกับนักเรียนมือจากทุกภาคส่วน
ด้านประเทศชาติ โรงเรียนสร้างเครือข่ายเกิดเป็นสังคมแห่งความพอเพียง ได้รับเกียรติบัตรรักชี้วัดที่สามผลงานโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการเผยแพร่และเป็นที่ยอมรับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลน์ ยูทูบ ติ๊กต็อก เป็นต้น ระดับสถานศึกษามีการจำหน่ายผักสวนครัวและการนำเสนอนิทรรศการโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านเศรษฐกิจพอเพียง Best Practice ระดับสังคมมีการเผยแพร่การทำกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น การทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชระยะสั้นกับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ระดับจังหวัดโรงเรียนได้รับใบจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรจากจังหวัดชลบุรี และเป็นตัวแทนอำเภอศรีราชา ร่วมกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตสู่เยาวชนเกษตรด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชน ณ โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม จังหวัดชลบุรี ระดับประเทศครูนักเรียนแกนนำเข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นักเรียนร่วมกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย กิจกรรมมีส่วนส่งเสริมให้ระดับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่สี่ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการรักษาสภาพแวดล้อมแหล่งน้ำและชุมชน ครูนักเรียนร่วมกับชาวบ้านทำความสะอาดกวาดเก็บขยะณคลองเขาตะแบก พัฒนา กิจกรรมด้านการบำบัดและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ปลูกต้นไม้กับกรรมการป่าชุมชน บริษัทเอกชน ณ ป่าชุมชนบ้านเขาตะแบก โครงการคาร์บอนเครดิตเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่ออากาศที่สะอาดและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โรงเรียนใช้หลัก สาม อาร์ ในการปฏิบัติกิจกรรม หนึ่ง Reduce ลดการใช้สิ่งต่างๆ ติดป้ายสร้างจิตสำนึกที่ดีในการประหยัดน้ำ ไฟ พัดลม และปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้งาน นักเรียนแกนนำให้ความรู้ แยกขยะสาธิตการแยกขยะหน้าเสาธง ลดการใช้ถุงพลาสติกแต่ละชั้น มีถุงผ้าใส่อุปกรณ์แก้วน้ำแปรงฟัน สอง Reuse ใช้อย่างคุ้มค่า เช่น ทำกระถางต้นไม้จากขวดน้ำพลาสติก สาม Recycle การรีไซเคิลแบบอินทรีย์ เช่น การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ ทำด้านการใช้พลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ ครูทำแผนการสอนเผยแพร่ความรู้ ส่ง คิว อาร์ Code ในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง นักเรียนไปเรียนรู้จากคณะกรรมการป่าไม้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ จากแผงโซลาร์เซลล์ อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ในตอนกลางคืน เกิดจิตสำนึกที่ดีในการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างแท้จริง ตัวชี้วัดที่ห้า ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินงาน ทุกคนในสถานศึกษานั่งสมาธิ สวดมนต์ สอนให้นักเรียนเป็นคนดี และทำบันทึกการออม ผู้ปกครองนักเรียนบริโภคผักที่ติด คิว อาร์ Code ทราบถึงประโยชน์เสริมความรู้ในครอบครัว ตามนโยบายเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยี บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติงานแหล่งเรียนรู้ มีการพับดอกไม้จากใบเตยหอม นำมาดับกลิ่นในห้องน้ำตามโครงการสุขาดีมีความสุข นักเรียนครูยิ้มได้ถูกใจห้องน้ำสะอาด กลิ่นของใบเตยช่วยให้สดชื่น แนะนำสถานศึกษาอื่นในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น คณะครูที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์มาศึกษาดูงานกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนได้ดำเนินการ เกี่ยวกับกิจกรรมการเพาะเห็ดการปลูกผักไฮโดรโปนิก จากแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนมีแนวปฏิบัติด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นเลิศ Best Practice สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง สร้างความสัมพันธ์กับเครือข่ายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้คณะครูนักเรียนร่วมปลูกต้นไม้หน้า
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุภวิทย์จิตสมุทรครับ เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรครับ จากสำนักงานเกษตรอำเภอศรีราชาครับ สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ผมนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับ ได้เข้ามาสอนน้องๆนะครับ กลุ่มยุวเกษตรกรและนักเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านเขาตะแบกนะครับ ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ และโรงเรียนบ้านเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ โดยผมได้เข้ามาส่งเสริมนะครับ ในส่วนของการทำปุ๋ยหมักนะครับพอดหนึ่งนะครับ จากเศษวัสดุเหลือใช้ในโรงเรียนนะครับ การทำน้ำหมักนะครับพอดหกนะครับ จากเศษอาหารโรงอาหารนะครับ ในการบำบัดน้ำเสียครับ แล้วก็ได้เข้ามาส่งเสริมนะครับ การปลูกพืชระยะสั้นนะครับ ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ให้กับน้องๆกลุ่มยุวเกษตรกรนะครับ และนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบกครับ น้องๆนะครับ ในโรงเรียนนะครับ มีความสนใจนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือกับพวกผมเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งใจมากๆ